LightSail Energy บริษัทลวงโลกที่บิล เกตส์เคยพลาดไปลงทุน เคยสงสัยกันไหมคะว่าทำไมพวกบริษัทสตาร์ทอัพที่เขายังขาดทุน แล้วก็ยังไม่มีสินค้าออกมาเป็นชิ้นเป็นอันเนี่ยกลับมีนักลงทุนเข้าไปลงทุนมากมาย บางรายนะคะ ก็ระดมทุนได้เงินระดับแบบพันล้านหมื่นล้านก็มีค่ะ เรื่องนี้นะคะมันก็เป็นเพราะว่าสตาร์ทอัพเนี่ยส่วนใหญ่มันมักจะมีแนวคิดใหม่ๆ ที่นักลงทุนพวกนี้เนี่ยเขาอาจจะยังไม่เคยพบเจอ ซึ่งวิธีที่พวกนักลงทุนเนี่ยเขาจะใช้ประเมินว่าจะเข้าไปลงทุนดีไหมหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของวิสัยทัศน์ของผู้ก่อตั้งหรือตัว CEO ค่ะ เรื่องนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้สตาร์ทอัพที่ชื่อว่า LightSail Energy ที่เขาเคลมว่าเขากำลังจะผลิตถังเก็บพลังงานแบบล้ำอนาคตเนี่ยแต่ว่ามันยังไม่สามารถผลิตขึ้นได้จริง กลับสามารถระดมทุนได้ถึง 2,000 ล้านบาทค่ะ และหนึ่งในผู้ที่เข้าลงทุนก็คือบิล เกตส์นั่นเองค่ะ แล้วเรื่องนี้เนี่ยมันจะมีความน่าสนใจยังไงบ้าง เราจะมาย้อนรอยเรื่องนี้กันค่ะ ก่อนที่จะไปฟังเนื้อหานะคะ ฝากทุกคนเนี่ยกดติดตามช่อง YouTube ของลงทุนเกิร์ลด้วยนะคะ แล้วก็ในปีนี้นะคะ เราจะมีคอนเทนต์ใหม่ๆ แล้วก็รายการใหม่ที่รอทุกคนอยู่ค่ะ ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบเรื่องการเงินธุรกิจหรือการลงทุน อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะคะ สำหรับธุรกิจ LightSail Energy เนี่ยมีผู้ก่อตั้งคนสำคัญเลยก็คือ Danielle Fong ค่ะ เธอคนนี้นะคะก็ตามคอนเซปต์เลยค่ะ มีโปรไฟล์ดีมาก เข้ามหาลัยได้ตั้งแต่อายุ 12 หลังจากนั้นเนี่ยก็จบป.ตรีสาขาฟิสิกส์และวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์ในวัยแค่ 17 ปีค่ะ และในเวลาต่อมานะคะ เธอก็สมัครเรียนปริญญาเอกที่พรินสตันในสาขาฟิสิกส์นิวเคลียร์ค่ะ แต่ว่าในขณะที่กำลังเรียนป.เอกคุณฟองนะคะ เธอก็มีความฝันที่อยากจะเข้ามาแก้ปัญหาเรื่องของพลังงานของโลกค่ะ ในขณะที่ตัวเองเนี่ยกำลังทำวิจัยเรื่องของพลังงานนิวเคลียร์อยู่ เธอก็รู้สึกว่าโปรเจกต์ที่เธอคิดอยู่เนี่ยมันใหญ่เกินตัวไป แล้วก็ถ้าเกิดว่าเธอทำวิจัยจริงๆอ่ะมันอาจจะต้องใช้ระยะเวลานานมาก หลังจากนั้นเนี่ยคุณฟองก็เลยตัดสินใจลาออก เพื่อที่จะได้หาวิธีการที่จะทำตามความฝันได้เร็วขึ้น นั่นคือการบินไปที่สหรัฐอเมริกา ดินแดนที่มันเอื้ออำนวยต่อการคิดค้นแล้วก็พัฒนานวัตกรรมใหม่ๆค่ะ รวมถึงนะคะ เธอยังได้ก่อตั้งสตาร์ทอัพด้านพลังงานที่ชื่อว่า LightSail Energy ขึ้นมาในปี 2009 ร่วมกับผู้ก่อตั้งอีก 2 คนค่ะ หลังจากที่คุณฟองเนี่ยก่อตั้งธุรกิจเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เธอก็เริ่มเผยแพร่แนวคิดการทำธุรกิจของเธอเนี่ยผ่านบทความ ซึ่งผลปรากฏว่ามันมีคนที่เข้ามาให้ความสนใจเนี่ยเยอะมากๆ ทีนี้นะคะ เรามาดูคอนเซปต์ของ LightSail Energy กันดีกว่าค่ะ โดยเริ่มแรกนะคะ เขาตั้งใจที่จะทำให้พลังงานทดแทน หรือพวกพลังงานที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเนี่ยสามารถเข้าถึงทุกคนได้ในทุกที่และราคาไม่แพงค่ะ โดยไอเดียของคุณฟองก็คือการนำพลังงานพวกนี้ไปบรรจุลงในถังเก็บความดันค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วไอเดียเนี้ยมันไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่อะไรนะคะ เรามีถังเก็บพลังงานที่เป็นรูปทรงแล้วก็แนวคิดคล้ายๆแบบนี้อยู่แล้ว แต่ว่าปัญหาคือเวลาที่เราเอาพลังงานเข้าไปเก็บเนี่ย มันจะสามารถปล่อยออกมาได้ในปริมาณที่น้อยกว่าที่เราบรรจุลงไปค่ะ ดังนั้นคุณฟองเขาเลยตั้งใจว่าเขาจะพัฒนาถังเก็บความดันที่สามารถกักเก็บพลังงานได้ แล้วก็ปล่อยออกมาได้อย่างเต็มรูปแบบนั่นเองค่ะ ด้วยคอนเซปต์ที่มันดีขนาดนี้นะคะ แล้วก็มันอาจจะเป็นการพลิกโฉมวงการพลังงานของโลก รวมไปถึงตัวของผู้ก่อตั้งที่โปรไฟล์ดีมากๆ มันก็เลยสามารถดึงดูดเงินลงทุนจากนักลงทุนได้จำนวนมากค่ะ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือคุณปีเตอร์ทิลผู้ก่อตั้ง PayPal ตามมาด้วยคุณบิลเกตที่เป็นผู้ก่อตั้ง Microsoft แล้วก็ยังเป็นหนึ่งในมหาเศรษฐีที่รวยติดอันดับโลกอีกด้วยค่ะ แต่ไม่เพียงเท่านั้นค่ะ ธุรกิจนี้เนี่ยยังสามารถดึงดูดเงินลงทุนจากหน่วยงานรัฐบาลท้องถิ่นที่แคนาดา ซึ่งเป็นบ้านเกิดของคุณฟองเนี่ยให้เข้ามาร่วมลงทุนได้ ซึ่งปกติแล้วอ่ะเขาจะไม่ลงทุนในหน่วยงาน หรือว่าพวกบริษัทที่มีสำนักงานอยู่นอกพื้นที่ค่ะ ซึ่งรวมๆแล้วนะคะ เงินลงทุนที่ LightSail Energy เนี่ยสามารถระดมทุนเข้ามาได้ เป็นจำนวนเงินสูงถึง 2,000 ล้านบาทเลยทีเดียว แต่ว่าเมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยก็ยังไม่มีใครที่จะได้เห็นถังเก็บพลังงานสุดล้ำอนาคตอันนี้ออกมาสักทีนะคะ จนเมื่อกระทั่งปี 2018 ค่ะ LightSail Energy เนี่ยก็ออกมาประกาศว่าจะปิดกิจการถาวร เรียกได้ว่าช็อกวงการแล้วก็ช็อกนักลงทุนกันเลยทีเดียวค่ะ ทีนี้นะเราลองมาดูความผิดพลาดของ LightSail Energy แล้วก็บรรดานักลงทุนกันค่ะ เริ่มแรกเลยก็คือตัวถังเก็บพลังงานที่คุณฟงเนี่ยเขาเคยประกาศต่อสาธารณะเอาไว้เนี่ยมันไม่เป็นความจริง โดยหนึ่งในพนักงานของบริษัทนี้นะคะเคยออกมาเปิดเผยว่าผลการทดสอบที่ดีที่สุดของถังเก็บความดันตัวนี้เนี่ยมันยังไม่เท่ากับที่คุณฟงเนี่ยเขาเคยโม้ไว้ให้กับสาธารณะฟัง และเมื่อตัวโปรเจกต์นะคะส่อแววว่ามันจะล่มเนี่ยแทนที่คุณฟงเนี่ยเขาจะออกมายอมรับแล้วก็หยุดกิจการไปนะคะ แต่เขาเนี่ยกลับเลือกที่จะโกหกเพื่อยื้อเวลาต่อไปเรื่อยๆค่ะ หลังจากที่ตัวโปรเจกต์หลักเนี่ยมันไม่มีความคืบหน้าใช่ไหมคะ ระหว่างนั้นเนี่ยพวกเขาก็เลยเลือกซื้อเวลาด้วยการออกมาวางขายถังความดันบรรจุแก๊สก่อนค่ะ โดยพวกเขาเนี่ยก็อ้างว่าจะนำเงินที่ได้จากการขายสิ่งนี้เนี่ยไปพัฒนาถังเก็บความดันบรรจุพลังงานนั่นเอง ที่สำคัญคือ LightSail Energy เนี่ยออกมาเคลมว่าถังเก็บความดันของตัวเองเนี่ยเป็นรุ่นที่ทันสมัยมาก และก็ยังมีการเริ่มส่งสินค้าล็อตแรกแล้ว นอกจากนั้นนะคะเขายังได้สัญญาซื้อขายถึง 2 ปี และบริษัทเนี่ยก็ทำกำไรก้อนโตค่ะ แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องที่โกหกอีกเช่นกันค่ะ โดยพนักงานของบริษัทนี้เนี่ยก็ออกมาแฉว่าจริง ๆ แล้วบริษัทไม่เคยสามารถขายสินค้าได้เลยค่ะ และถังพลังงานที่เขาพูดกันว่ามันล้ำยุคเนี่ยจริง ๆ แล้วมันก็เป็นรุ่นแล้วก็เป็นพวกนวัตกรรมที่เขาใช้กันมาเป็นทศวรรษกันแล้วค่ะ นอกจากตัวของสินค้าที่มันมีปัญหาแล้วใช่ไหมคะเรื่องของการบริหารจัดการภายในของ LightSail Energy เนี่ยก็มีปัญหาไม่แพ้กันค่ะ โดยพนักงานเนี่ยเขาเปิดเผยว่าเงินเดือนของคุณพงษ์เนี่ยสูงถึง 7 ล้านบาทต่อปีค่ะ ถ้าเราจะพูดให้เห็นภาพนะคะ มันมากกว่าปกติถึง 2 เท่าตัวเลยทีเดียวค่ะ ถ้าเกิดเราพูดมาถึงตอนนี้นะคะ จริง ๆ แล้วการที่สตาร์ทอัพแห่งหนึ่งเนี่ยมันจะล้มเหลว มันก็คงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรค่ะ แต่ทีเนี้ยเรามาลองดูกันว่าอะไรคือความผิดพลาดของนักลงทุน แล้วก็พวกบรรดานักลงทุนเนี่ยเขามองข้ามอะไรไปบ้าง อย่างแรกเลยก็คือสิ่งที่เรียกว่าประสบการณ์คือกับดักอันหอมหวาน โดยนักลงทุนมักจะมีความเชื่อว่านวัตกรรมจะไม่เกิดขึ้นจากคนที่คุ้นชินอยู่ในอุตสาหกรรมนั้นแล้วค่ะ ดังนั้นนะคะคุณฟองที่เป็นคนนอกเนี่ยก็เลยเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ แล้วก็เหมาะสมสำหรับการเข้ามาลงทุนนั่นเองค่ะ ประกอบกับตัว story ของคุณฟองนะคะที่มันใกล้เคียงกับมาร์คซักเคอร์เบิร์กหรือว่าสตีฟจ็อบส์ที่ยอมลาออกจากมหาวิทยาลัยเพื่อมาตามความฝันนั่นเองค่ะ ซึ่งเราต้องพูดแบบนี้ค่ะว่าความเชื่อพวกเนี้ยมันอาจจะไม่ได้สามารถใช้ได้กับทุกอุตสาหกรรมเสมอไปค่ะสำหรับธุรกิจซอฟต์แวร์เนี่ยเราอาจจะเคยเห็นการจ้างเด็กอายุ 18 ซึ่งมีประสบการณ์การเขียนโค้ด 10 ปีมาแล้วก็เป็นไปได้ค่ะ แต่สำหรับพวกธุรกิจอย่างเช่นยาพลังงานหรือที่เกี่ยวข้องกับความปลอดภัยของชีวิตเนี่ย ประสบการณ์มันเป็นตัวที่บ่งชี้ถึงความสำเร็จในการทำธุรกิจมากพอสมควรเลยค่ะ ซึ่งนี่นะคะก็แปลว่าการลงทุนกับคุณฟองเนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องที่ผิดตั้งแต่แรกอยู่แล้วค่ะ ดังนั้นค่ะผู้เสียหายรายใหญ่ของเรื่องนี้เนี่ยก็คงจะเป็นใครไปไม่ได้ค่ะ นั่นก็คือนักลงทุนนั่นเองที่จะต้องเสียเงินจำนวนมหาศาลไปกับโปรเจกต์ที่มันไม่เป็นความจริง แต่ในอีกมุมนึงเนี่ยผู้เสียหายมากที่สุดของเรื่องนี้ก็น่าจะเป็นบรรดาพนักงานของบริษัทค่ะ ซึ่งบางคนเนี่ยอาจจะต้องเสียเวลา 5 ปีหรือมากกว่านั้น อยู่กับคำหลอกลวงของผู้ก่อตั้งที่มันไม่มีอะไรเป็นความจริงเลยค่ะ สำหรับตอนนี้นะคะ ลงทุนเกิร์ลเนี่ยมีช่อง YouTube ของตัวเองแล้ว แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเราจะลงคอนเทนต์ 2 ช่องก็คือช่องลงทุนแมนและช่องลงทุนเกิร์ลไปพร้อมๆกันค่ะ แต่ว่าในอนาคตเนี่ยเราจะย้ายคอนเทนต์ของเราทั้งหมดไปอยู่ในช่องลงทุนเกิร์ลและเรานะคะก็จะมีคอนเทนต์ใหม่ๆ ที่เรียกได้ว่ามี Exclusive แค่ช่องลงทุนเกิร์ลซึ่งก็คือ Benny Bite รายการสำหรับคนที่ชื่นชอบธุรกิจด้านอาหาร แล้วก็ยังมีรายการลงทุนเกิร์ล Story ที่เราจะสรุปประเด็นธุรกิจทั้งหมดให้จบอยู่ใน1นาที เรียกได้ว่าถ้าเกิดใครไม่ชอบฟังอะไรยาวๆนะคะ รายการนี้เนี่ยก็ตอบโจทย์ทุกคนเลยทีเดียวค่ะ